พี่น้อง ประชาชนที่เคารพ เพื่อนกรรมกรที่รักทั้งหลาย กราบเรียนคุณอดุลเขียวบริบูรณ์ ท่านประธานญาติวีรชนและคณะ การจัดเวทีไทยไม่ทนในคณะสมานฉันท์ นะครับ วันนี้ แล้วก็ได้ดำเนินการมาเป็นลำดับนี้ ได้ทำให้ประชาชนชาวไทย ได้เข้าใจปัญหา บ้านเมืองอย่างดีที่สุด เพราะเป็นการนำเสนอในสถานการณ์ที่ประชาชนเรียกร้อง ให้ หัวหน้ารัฐบาลคือพลเอกประยุทธ์เนี่ยลาออก เป็นเรื่องที่ ประชาชนได้ นำเสนอเรื่องนี้ ผ่านเวทีต่างๆตลอดเวลาเกือบ7 ปี มาบัดนี้ เวทีไทยไม่ทนจึงได้มีนักเคลื่อนไหว ผู้แทน ทางการเมืองผู้แทนทางวิชาการ และผู้แทนของประชาชนทุกสาขาอาชีพ ได้ขึ้นมานำเสนอในปัญหานี้ ซึ่งกับผม ในฐานะ ผู้แทนของกรรมกร ซึ่งเป็นอาชีพหนึ่งที่จะได้กราบเรียนท่านผู้ชมท่านผู้ฟังว่า ต้องมีส่วนร่วม และขับเคลื่อน ในเวทีไทยไม่ทนนี้เช่นกัน กรรมกร มีความทุกข์ยาก ที่สุดนะครับ ในกรณีที่เมื่อสักครู่ เราจะเห็นว่าคนที่ได้รับผลจากโควิด -19 นี้ มากที่สุดเป็นคลัสเตอร์ก็คือโรงงานต่างๆแคมป์คนงานต่างๆกรรมกร ได้รับผลกระทบกระเทือนมากที่สุด และไม่มีคิวในการที่จะฉีดยาหรือหาวัคซีนมาให้ ได้เลย ซึ่งนี่เป็นผลกระทบเฉพาะหน้า ของ คณะของรัฐบาลในขณะนี้ นี่คือสิ่งที่กระทบกระเทือนที่สุด ท่านทั้งหลายครับ การที่ เราได้จัดเวทีไทยไม่ทนครั้งนี้ มีอาชีพหลายอาชีพ เข้ามานำเสนอในปัญหาที่รัฐบาลตั้งแต่รัฐประหาร 22 พฤษภาคม 2557 มาจนถึงปัจจุบันนี้ว่าผิดพลาดและล้มเหลว หลายอย่างหลายประการ จนประชาชนนะไม่ทน ประชาชนปฏิเสธรัฐบาลแล้ว ปฏิเสธผู้ปกครองแล้วประชาชนต้องการที่จะเปลี่ยน จากเขา ที่ไม่ได้มีส่วนร่วมกลับไปเจ้าของอำนาจอธิปไตย แต่สิ่งที่กระทบกระเทือนที่สุดก็คือกรรมกร ซึ่งกรรมกรนั้น มีอยู่ในกำลังแรงงานถึง 20 กว่าล้าน และนอกกำลังแรงงานรวมแล้ว 40 กว่าล้าน เป็นส่วนที่ข้างมากของประชาชนชาวไทย 60 กว่าล้าน แต่กรรมกรไทย นะครับ ตั้งแต่ มีรัฐบาลชุดนี้ขึ้นมา ไม่เคยได้รับการเหลียวแล จนกระทบถึง คลัสเตอร์โรงงานต่างๆที่ผ่านมา ท่านทั้งหลายครับ สิ่งที่ น่าเป็นห่วงที่สุดก็คือ กรรมกรนั้นจะได้กลายเป็น ติดโควิด มากมายจนถึงขนาดว่า ไม่สามารถที่จะแก้ปัญหาได้เดชะบุญ ที่สถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ นะครับได้ มีโอกาสหรือได้ก้าวหน้าขึ้นในการที่จะจัดสรรวัคซีนเพิ่มขึ้น ซึ่งเราก็ได้ยินอยู่บ่อยๆนะครับว่าที่คลัสเตอร์โรงงานหรือแคมป์คนงานที่หลักสี่นั้นติดกัน 400-500 ทุกวัน นี่ก็อยู่ใกล้หลักสี่จึงเป็นเดชะบุญที่จะได้พึ่งบารมีในครั้งนี้ ท่านทั้งหลายครับ ปัญหาที่สำคัญที่สุดของบ้านเมืองก็คือ เราซึ่งเป็นกรรมกรหรือผู้ใช้แรงงาน ซึ่งมีจำนวนมากที่สุดของประเทศ ได้สร้าง บ้านสร้างเมือง ได้ทำงานเลี้ยงชีพและได้ต่อสู้เพื่อสิทธิและเพื่อผลประโยชน์มายาวนาน แต่ปรากฏว่ากรรมกรไทยนั้น ไม่สามารถลืมตาอ้าปาก <coughs> ขึ้นมาได้เลย และมีแต่จะต้องตกงานเพิ่มขึ้น มีแต่จะต้องเสี่ยงกับโรคภัยและที่สำคัญที่สุดก็คือ ต้องกลับไปสู่ภูมิลำเนาเดิมคือเป็นชาวไร่ชาวนาสิ่งเหล่านี้ได้รับผลกระทบกระเทือนอย่างที่เห็นกันมาโดยตลอด ดังนั้น การที่ ตกงานในครั้งนี้และการย้ายนะครับ ฐานการผลิตไปในที่ต่างๆนั้น ในต่างประเทศทำให้ความทุกข์ยากสุดหนักแม้แต่นายจ้างนะครับจะมีเงินในการปิดโรงงานแค่70 กว่าเปอร์เซ็นต์หรือเงินประกันสังคมแค่70 กว่าเปอร์เซ็นต์ก็ไม่สามารถที่จะช่วยเหลือได้ เราก็เพิ่งได้รับนะครับตามมาตรา 33 ของการประกันสังคม ว่าให้ ช่วยเหลือเงินก็เพิ่งได้มาเมื่อไม่นานมานี้และได้เพิ่มแค่ไม่กี่พันบาท สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่กระทบกระเทือน และทุกข์ยากที่สุดของกรรมกรไทย ท่านทั้งหลายครับ สภากรรมกรแห่งชาติ คือกลุ่มผลักดันเป็นองค์การมวลชนที่มีแนวทางในการสร้างประชาธิปไตยอย่างสันติตามแนวทางของพระบรมราโชบายสถาปนาการปกครองแบบประชาธิปไตยของรัชกาลเก้ารัชกาลที่ 5 ที่ 6 ที่ 7 และได้ประยุกต์กับสถานการณ์ก็คือ การที่กรรมกรทั่วประเทศได้เข้าร่วมประชุมณลุมพินีสถานกรุงเทพมหานครเมื่อวันที่ 26 กันยายน 2518 ในการที่จะ ร่วมมือ ในการที่จะเสนอนโยบายสร้างประชาธิปไตยซึ่งเป็นการแก้ปัญหาพื้นฐานก็คือ ทำอำนาจอธิปไตยให้เป็นของมวลชนหรือเปลี่ยนจากระบอบเผด็จการเป็นระบอบประชาธิปไตย ซึ่งได้ดำเนินแนวทางนี้มาเพื่อรักษาชาติบ้านเมืองเพื่อจะผลักดันให้เกิดประชาธิปไตยขึ้น แต่ในขณะนั้นได้เกิดสงครามกลางเมือง ในช่วงปี 2518 จนถึง ศ. 2523 จึงได้นำนโยบายนี้ไปให้กองทัพแห่งชาติเพื่อร่วมมือกับกองทัพแห่งชาติในการที่จะยุติสงครามกลางเมืองกับพรรคคอมมิวนิสต์จึงเป็นผลสำเร็จซึ่ง โดยพลเอกเปรมติณสูลานนท์เป็นนายกรัฐมนตรีในขณะนั้นและพลเอกชวลิตยงใจยุทธเป็นผู้บัญชาการทหารบกซึ่งอันนี้เป็นความสำเร็จของแนวทางของกรรมกรอย่างงดงาม กรรมกร จำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องผลักดันให้ประเทศนี้เป็นประชาธิปไตย ดังนั้น กรรมกรจึงได้ร่วมมือกับ ทุกสาขาอาชีพรวมทั้งวันนี้ในเวทีไทยไม่ทนด้วยเพื่อจะผลักดันในการสร้างประชาธิปไตยให้แล้วเสร็จ ท่านทั้งหลายครับ รัฐบาลของพลเอกประยุทธ์นี้มีนโยบายอย่างไรกับกรรมกร รัฐบาลพลเอกประยุทธ์ในภาครวมที่สุดนะครับ ไม่เคยให้สัตยาบัน ว่าด้วยอนุสัญญา ILO ว่าด้วยเรื่องการจัดตั้งการคุ้มครองการจัดตั้งสหภาพแรงงาน ไม่ได้รับรองสิทธิแรงงาน ตาม ILO ซึ่งได้กำหนดไว้หลายบท สิ่งนี้ได้เรียกร้องและทักท้วงมาโดยตลอดแต่ปรากฏว่าไม่สามารถที่จะ ขยับได้เลย นี่คือปัญหาที่เป็นเผด็จการนั่นเอง ท่านทั้งหลายครับปัญหาในการที่จะมีสิทธิ มี สิทธิในการที่จะเป็นผู้ใช้แรงงานหรือกรรมกรในการที่จะ หยุดงานทั่วไปหยุดงานหรือเรียกร้องค่าจ้างกลายเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมาย มันการที่มีทุนประกันสังคมก็ตามสำนักงานประกันสังคมก็ตามหรือกองทุนต่างๆก็ตามกรรมกรไม่ใช่เป็นผู้ที่จะดูแลและร่วมมือในการที่จะจัดสรรผลประโยชน์นั้นมีแต่รัฐบาลกับนายจ้างทั้งสิ้น นี่คือนโยบายที่ทำให้เกิดผลร้ายกับกรรมกรอย่างถึงที่สุด ท่านทั้งหลายครับ ปัญหาใหญ่อันหนึ่งของไทยก็คือ รัฐวิสาหกิจ นะครับรัฐวิสาหกิจ เป็น เศรษฐกิจสมัยใหม่ที่ยิ่งใหญ่มากเป็นของชาติ แต่ปรากฏว่า รัฐวิสาหกิจเหล่านี้ นะครับ ต้องถูกแปรรูป ไปเป็นจำนวนมากไม่ว่าเรื่องเกี่ยวกับโทรคมนาคม ไม่เกี่ยวกับเรื่องของการรถไฟหรือ รัฐวิสาหกิจต่างๆทั้งทางตรงและทางอ้อม ในทางตรงก็คือยุบหรือยกเลิกในทางอ้อมก็คือพยายามที่จะ ตัดตอนไม่ให้ขยายไม่ให้เติบโต สิ่งเหล่านี้ก็เรียกว่านโยบายรัฐบาลเนี่ยเป็นนโยบายแปรรูปรัฐวิสาหกิจ และเป็นนโยบายที่ทำให้ผลประโยชน์ของประเทศชาติและประชาชนนั้นไปตกอยู่กับกลุ่มทุนหรือนายทุนบางกลุ่มบางคณะ นี่เป็นนโยบายที่พนักงานรัฐวิสาหกิจหรือประชาชนนั้นถือว่าเป็นสิ่งที่ทำลายผลประโยชน์ของชาติของประชาชนนี่คือความผิดที่ยิ่งใหญ่ของรัฐบาลนี้ที่จำเป็นจะต้อง ยุติไม่ให้ดำเนิน การบริหารประเทศอีกต่อไป ท่านทั้งหลายครับสภากรรมกรแห่งชาติ ซึ่งเป็นองค์การทางการเมืองที่ร่วมกับผลักดันกับกลุ่มต่างๆนั้น ก็ได้นำนโยบายหรือแนวทางนี้นะครับ สู่พรรคการเมืองต่างๆ สู่คณะรัฐประหารเพื่อให้เขาเนี่ย ได้ นำแนวทางที่จะสร้างประชาธิปไตยให้แล้วเสร็จเนี่ยแต่ปรากฏว่าได้รับการปฏิเสธเสียทั้งสิ้น นี่คือสิ่งที่น่าเสียดายทำให้เกิดความทุกข์ยากกับกรรมกรและความทุกข์ยากกับประชาชนจนถึงวันนี้ พ่อแม่พี่น้องครับ ปัญหา เราจะออกทางไหนหรือแก้ทางไหน นั่นคือ พลเอกประยุทธ์ ท่านเป็นหัวหน้ารัฐบาล ท่านรักษาระบอบเผด็จการนี้ไว้ มันการที่ประชาชนเรียกร้องและต้องการประชาธิปไตย ถ้า รักษาระบอบเผด็จการไว้ก็จำเป็นจะต้องอยู่ไม่ได้เพราะเมื่อระบอบเปลี่ยนคนก็ต้องเปลี่ยนไปด้วยเพราะคนไม่ยอมสร้างระบอบประชาธิปไตยนั่นเอง นี่คือสิ่งที่เป็นผลร้ายที่จำเป็นอย่างยิ่งจะต้องเปลี่ยนให้เกิดประชาธิปไตย ในกรณีพฤษภาธมิฬ นะครับ ในพฤษภาธมิฬนี้ที่ผ่านมาตั้งแต่ปี 35 ปรากฏว่าความจริงแล้วหลังจากที่เกิดความสมานฉันท์ความรักความสามัคคีในครั้งนั้นไม่เกิดสงครามกลางเมืองหรือเกิดจลาจลนั้น ทำให้ มีนายกรัฐมนตรีชื่ออนันต์ปันยารชุน มาเป็นนายกรัฐมนตรีครั้งนั้น ความจริงแล้วนายกอนันต์นั้นไม่ใช่รัฐบาลรักษาการแต่เป็นรัฐบาล เฉพาะการหมายถึงมีภารกิจในการที่จะมาสร้างประชาธิปไตย มีภารกิจที่จะทำให้ ปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นมายาวนานนั้นเกิดความสงบโดยการขยายเสรีภาพไปสู่อำนาจอธิปไตย นี่เอง ที่เป็นสิ่งที่ทำให้ ความผิดพลาดวันนั้นก็คือคิดว่าเป็นรัฐบาลรักษาการ จึงได้ ร่างรัฐธรรมนูญและจัดให้มีการเลือกตั้งใหม่นี่คือความผิดพลาดในครั้งนั้นเพราะฉะนั้นวันนี้ ที่ท่านทั้งหลาย นะครับได้ผลักดันในการที่จะเปลี่ยนรัฐบาลนั้นก็คือต้องมีรัฐบาลเฉพาะการนั่นเอง พี่น้องที่เคารพครับ ปัญหาที่สำคัญอันดับต่อมาก็คือ การที่กรรมกรนะครับซึ่งเป็นพลังอิสระ และเป็นพลังที่เกิดขึ้นมาคู่กับนายทุน เมื่อเกิดการเปลี่ยนแปลงเรียกว่าการปฏิวัติอุตสาหกรรมเมื่อ300ปีเศษที่แล้วมา กรรมกรจึงเป็นพลังอิสระ และจึงเป็นพลังสำคัญเป็นพลังนำเป็นพลังชี้ขาดของโลก ทั่วโลกประสบความสำเร็จในการสร้างประชาธิปไตยประสบความสำเร็จในการที่พาบ้านเมืองไปสู่การพัฒนาเศรษฐกิจขนาดใหญ่นั้นมาจากฝีมือกรรมกรเพราะกรรมกรทั้งหลายนะครับ ต้องร่วมกันผลักดันโดยเฉพาะกรรมกรไทยซึ่งยาวนานมา89ปีแล้วที่ไม่สามารถที่จะผลักดันให้เกิดการเปลี่ยนแปลงได้วันนี้กรรมกรไทยต้องร่วมมือกับ ไทยไม่ทนกับคณะต่างๆที่เข้ามาวันนี้เพื่อสร้างประชาธิปไตยให้แล้วเสร็จ ท่านทั้งหลายครับ กรรมกรไทยเป็นกรรมกร ที่มีความสำคัญอันหนึ่งก็คือเป็นคนรักษาชาติบ้านเมืองและสร้างความเจริญรุ่งเรือง และได้ช่วยเหลือประเทศชาติมาทุกมิติ บัดนี้ ทางการเมืองนั้น กรรมกรจะร่วมมือกับนายทุน นะครับจะร่วมมือกันสร้างประชาธิปไตย และ กรรมกรนั้นยึดถือแนวทางของพระมหากษัตริย์ในการสร้างประชาธิปไตยสิ่งเหล่านี้ได้มีคำแถลงและสิ่งเหล่านี้ได้มีการประชุมการอภิปรายไม่ว่าจะเป็นวันเมเดย์นะครับซึ่งเป็นวันกรรมกรสากลหรือวันแรงงานแห่งชาติหรือวันที่ 26 กันยายนทุกปีในการที่จะรำลึกถึงการผลักดันที่จะร่วมมือกันต่อสู้ บัดนี้นะครับ กรรมกรทั้งหลายซึ่งมีความทุกข์ยากและเดือดร้อนที่สุดในปัจจุบัน จึงสามัคคีกันในการที่ร่วมมือกับ คณะไทยไม่ทนนี้ในการที่จะผลักดันให้ เกิดการเปลี่ยนแปลงไปสู่การเปลี่ยนแปลงที่เรียกว่ารัฐบาลเฉพาะการเช่นเดียวกับที่เราเกิดขึ้นในปี 2535 นี่คือความมุ่งหมายและแนวทางและเจตนาของกรรมกรไทย และจะมีบรรดากรรมกรทั้งเอกชน รัฐวิสาหกิจ และนักวิชาการกรรมกรเนี่ยจะเข้าร่วมในการต่อสู้กับท่านทั้งหลาย เพื่อให้ได้ประชาธิปไตย เพื่อให้อำนาจอธิปไตยเป็นของปวงชน และให้มีการปกครองแบบประชาธิปไตยครับ สวัสดีครับ